ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะคะสำหรับบรรยากาศลอยกระทงค่ะ และตอนนี้นะคะสำหรับท่านที่มาถึงแล้วค่ะนะคะเรียนเชิญที่บริเวณท่าลอยกระทงได้เลยแต่ว่าคุณตั้ม
ครับ
เราจะขออนุญาตปล่อยนะคะเป็นชุดนะคะเพื่อความปลอดภัย
ครับผมเราจะมีการจำแนกออกเป็น2ชุดด้วยกันเพื่อความปลอดภัยของบริเวณท่าลอยกระทงแต่เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้พี่น้องบ้านเป็ดแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกท่านครับที่เดินทางมาในเทศกาลประเพณีลอยกระทงประจำปีนี้ของเทศบาลตำบลบ้านเป็ดจะได้มีโอกาสลอยกระทงที่หนองโคตรแห่งนี้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ
นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้วันเพ็ญเดือน 12 ครับวันที่ 8 พฤศจิกายนตรงกับวันพระด้วยนะครับ
ทดสอบ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งถือว่าวันนี้เราทุกคนจะได้ร่วมกันถวายศรัทธาขอขมาต่อสายน้ำพระแม่คงคากันครับและช่วงนี้ทางด้านของเจ้าพิธีคณะพ่อหมอพราหมณ์ทั้งสองท่านพร้อมแล้วขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญการขอขมาพระแม่คงคาเรียนเชิญพ่อพราหมณ์ทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นท่านนายกนะครับ จุด 5นะครับเพื่อ เข้าสู่พิธีการนะครับ
ฮัลโหลหนึ่ง ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล ก่อนที่ทำพิธี ขอขมาแม่น้ำคงคาช่วงนี้นายกเป็นกระจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก่อน ต่อบัดนี้ อิมินาสากา เลนะ อังพุทธังอภิปูชยามา อิ อากาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวา ขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เอานะโมพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เป็นเป้าสักเข้ ชุมนุมเทวดา ลงมาเป็นสักขีพยาน ปริตวานเมตังสเมตา อาทา ได้ไหม ตา อวิกิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเป กิริสิขะระตะเต จันตะลิเท วิมาเน อีเป รัตเทจะคาเบ ตรุวนาคะเน เทหวัตถุหิเทเต โอมาจายันตุเทวาชละภะละวิสเม ยักขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วะจะนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนะกาโล อายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนะกาโล อายัมภทัน ตา